สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงทาโตลมหนาวหากบหาเขียดค่ะพี่น้อง มาพอแล้วง่ายแรกแหกมัน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม เดี๋ยวละ
ดัง อู้
พอโตแล้วพอโตแล้วพอโตแล้ว
ปาด กบใหญ่มื้อนี้กบใหญ่เต็มแรกปาด
พอแล้วพอแล้ว มือตาแล้ว
มือตาก็บ่เป็นหยังบ่ได้อยู่ไกลน้ำ
โอ้เอา ถ่ายบ่ได้เพราะว่าคาดหญ้าภาพมันเบลอ
อู้ย
โอ้ตรงครับ
แต้มแรกก็ประทับใจ
มึงนี่ เหี่ยวออกแล้ว
อุ้ยกบไงค่ะพี่น้องกบไงตัวใหญ่
ขาเหลืองหุยเลย ขาเหลือง
จังสีกบเก่านี่
นี่โตตรงโตตรงครับ
เมื่อวาน พอแต่กบ ตัวเทาๆ
แต่ว่าปกติแล้วปีนี้ก็ส่วนมากก็สิโตส่ำเมื่อวานนี่ล่ะ
อันพอแต่กบใหม่
แม่น
นี่มือนี้มาประเดิม ตัวใหญ่
เอาแต้มแรกแหกมันพี่น้อง
หมานมาเรื่อยๆเด้อก็
มึงไงที่ล่ะ
นี่ติล่ะ ไอ้มันหาใช่ไหม เฮ้ยมัน
ฮะ ลุ้นกันต่อครับ
เอ็ดมา
มือไปแล้ว
คนละพัง เครื่องหน่อยๆคนละงาน
หาคนละงาน สงสัย
บ่สงสัยแหละของแต่หินนี่แหละเปิดเครื่องขึ้น มันสิเข้าง่ายมันสิเสือเข้าง่ายนี่กำลังเข้าง่าย
เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว
บ่มีน้ำดอก เห็นบ่
เห็นอยู่
มือตาบ่
มัน
กล่องมัน
บ่ชัดดอก
ฝ่าฟาง นี่ แค่ตัว เดียว
ตัวพ่อปนครับ นี่แหละนี่ส่วนมากก็สิโตประมาณนี้ละหลายพี่น้อง
ปีนี้กบปีนี้ได้นี่
เมียน อันกบประมาณนี้ก็บ่ค่อยมาเข้าง่ายเด้นี่
บ่กบกำลังดื้อไปเรื่อยๆ
นี่กบ กบน้อยนี่สิบ่ค่อยเข้าง่ายปานใด
ไปเรื่อยๆแต่ที่สองแล้ว
สองแต้มนะครับ
3 4ก็เกียรติหมู่ได้ทาย
ฉี
นะ หมาน
ฮะตามกันต่อครับพี่น้อง ล่มคือเก่าละมื้อนี้
บ่ค่อยหนาวส่ำเมื่อวาน มา หันหน้าไปทางพุ่น
พออีกแล้ว
ตามไงตามไงหลายหลายไงออกนี่ก็ไงออกดีนะที่มาอยู่ไงนี่ นี่ไงออก นี่ นี่ นี่
เอา
นี่หนาวคือเก่า
มือตาแล้ว
มือกับมือ มือไปโหลดกบแลนบ่หันดอก
เอา
นี่
นี่ครับอันนี้ใส่พอดีพองามเลยตัวนี้
โอ้ยอย่าแตกจาก
อ๋อมึงง่ายชัดๆนี่ครับ
เห็นบ่นี่ ออกจากไงนี่ได้นี่ ดีนะที่ยังมาอยู่บนนี้
ใกล้กัน ฮะ
หลายอยู่อุ้ยนี่ อยู่บ่ เดี๋ยว นี่
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว นี่ไงไก่ๆบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือตึงๆ ลุ่นเด้อ
ลุ้น
ลุ่นเงาๆนี่นี่
ลุ้น
ลุ่นลุ่นลุ่น คือจังมี ห้อยกบมานี่แท้ อันนี้ <laughs>
พี่บ่เนี่ยอาจสิอยู่พี่
บ่
นั่นเด้นั่นเด้
ไอ้ หูอีซ้อน หูอีหยังนี่
เอา
ไงอีหยัง น่าลุ่น น่าลุ่นไปเรื่อยแท้
ห่วย
ง่ายตีนข่วย
เอาเดี๋ยวจังรุ่นใหม่พี่น้อง พอแล้วครับพอแล้วพออีกแล้ว
แล้ว เอาเด้อ ปีนออกมาน้ำเกี่ยว นี่ นี่ห้อย ห้อยนางปีนออกมาน้ำเกี่ยว
ไหนล่ะนี่
นี่อุ้ยบ่ติดบ่ดองบ่แดง
อ่ะ
นี่อย่าแตกจาก
โตใส่งามครับพอดีเลย
กบหมอบตัวนี้
นี่พอดีพองามเลยนี่ตัวนี้
ห้อยยังสีหลายหลายๆ ยังวะเหลือใจห้อยกบมันหลาย
นี่ห้อยเพิ่นนี่
อยู่ไก่ห่วยน้ำแหลกกอมัน
แม่น
สิติดลงห่วยห่วยมันก็มีผักโป่ง
เต้นลงห้วยครับ มันอยู่ใกล้สาก็ลงสา
มีผักโป่งให้ง่อย
เพราะว่ากบปีนี้บ่ค่อยเข้าไงเข้าไงบ่หลาย
ให้ชวนหน่อย บาดเจ็บอยู่เด้อถือเกี่ยว ใบเกี่ยวเหลืออุ้ยหนัก
อ่ะ เหตุสุดวิสัยพี่น้อง
ได้
บางเทื่อเพิ่นก็อยู่ตื้นแหม
ลูก อันนี้กล่องมันเป็น สามหูที่สามารถดูดเสียง ได้ก็มันสิดูดเสียงได้ชัดเจนถึงเสียงหัน คันซูมระยะใกล้แห่งแต่ ดูดเสียงมาไกลแห่ง
โอ้เป็นเสียงมาตรฐานได้ล่ะบ่มีเสียงอวกาศครับ
บ่ต้องติดไมค์ก็ดัง
แม่นบ่ต้องติดไมค์ให้ยากเลย
เพราะว่า
กล้องตัวนี้แล้วก็บ่มีเสียงอวกาศแงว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  อันนี้เสียงจากธรรมชาติลมก็ลมเลยล่ะ
เจ็ดโมง อุบไปเทื่อละสองตัว ปีนี้นะคันหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกานี่กบสิเข้าง่ายหลายเลย
แม่น
พอดีเดือนพฤศจิกาบ่หนาว เป็นหยัง
ตรงอยู่ดอก
บ่เป็นหยังปีหน้ากะได้หลายๆ
ปีหน้ามันบอกบ่ถือครับแต่ละปีเฮ็ดคือกันเด้อพี่น้อง แต่ละปีออกบ่คือกัน
เนาะ
ออกน้อยออกหลายบ่คือกันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของโลกครับ
ออกต้นปีสิ้นปี หลังจากหากบมาแล้วไปเชียร์กีฬาค่ะพี่น้องก็เลยฟ้าวมื้อนี้ หากบได้กำลังมันหมานอยู่พอดีว่ากีฬาบ้านหัวหน้าเขาลงแข่งบัดทีนี้ก็สิมาเอาผัก กระเดาเพิ่งไปเปลี่ยนสูทลบปีนลบไปอยู่มื้อนี้ <laughs> มาเอาผักกระเดาไปแจ่วป่นมื้อแลงอาจสิบ่ได้ให้ถือกระสอน มาเอาผักกระเดาเจ๊ไม้ กำลังปรุงยอด เก็บเอาไปพอได้แจ่ว เว้าถึงแจ่วก็บ่ปานใดดอก 4-5 ถ้วน เอาเพื่อ
นี่หญ้ากล้วยงูนี่เด้อหลง
ให้ หญ้าค่อยงู
เออ นี่ที่เขาเรียกว่าหญ้ากล้วยงู
ใส่ เออกันนี่แหละกะเอิ้นหญ้าค่อยงูคือกันเลยนี่เอามา
อันที่ว่า ติดไอโชคมันบ่แม่น
ที่ละโศกน่ะมันเป็นไอ้ต้นไอ้นั่นแหม
เหนียวเหนียว
อีหยังก่อผักหมหิน ผักหมหินออกดอกนี่อันนี้หญ้าค่อยงูของแท้ อุ้ยนี่เด้ข่อยพ้อของดี
นี่หยังอ่ะ
เฮ้ยหน่วยอีลม
โอ้มักสมลม
เออหน่วยอีลมหน่วยอีลม
สมแซ่บนี่นั่นน้อง
ไปอันใส่ต้มใส่อันนี้ก็ได้นี่ นี่
ต้มใส่หม้อก็ได้
นี่ ผู้ใดเคยกินบ่พี่ อู้ลมแห้ง เป็นหยังคือบ่หนาวซื่อๆเยอะเป็นหยังคือหนาวต้องลมนั่น
ปัญหาคือลมนี่แหละ
นี่หน่วยอ่อน กินเลย จ้ำพริกเกลือ อีลมอ่อน
หากินยากดิเที่ยสมลม
บ่ยากดอกบ่อึดดอก
เพราะว่าเพิ่นถางกินเบิด
บ่อึดดอก ได้แล้วนะ ใส่กระตาเดี๋ยว เพิ่นก็ผูกไว้ซุปีแหละเพิ่นก็ให้แจ่วซุปี เก็บไปแต่พอแจ่วอยู่สิ เพิ่นว่ากี่ทีดอกเก็บไปขายเพิ่นก็อาจสิอันนี้อยู่
แม่ฟังพูด
ไป ต้นนั้นนี่คือบ่ขึ้นเลยอ้าย ฮะ ต้นบ่สูงคือบ่ขึ้น
โอ้มามึงที่ละขึ้นยาก
น่ะ มันหกบ่ แต่ต้นงามๆเลย โอ้ ลม อันใดดูดลมอันใดบ่ดูดลม นั่น เอ๊ะมีแต่ท่วนใหญ่ๆเลย เออ ลมลม ลมลมลมเกิดลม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  ทั้งหัวทั้งหัว ต้นใหญ่ๆเออเนี่ยแต่ซ้ำนี่ก็พอแล้วนะ
เอาเด็ดเลย เธอเด็ดน้ำเนี่ย
ก็กินหุงบ่หรอก เป็นแต่ขมดีอันนี้ต้มแล้วก็แช่น้ำเกลือบ่ขม ปุ่น ทั้งหัว โอ้ อันแม่น ใส่ ให้ กองลงได้พอแห้งล่ะโอ้ย เออนั่น คนใจห่อน ตั้งแต่ถึงอยู่ปานใดก็ยังปาถิ่ม น่ะตั้งแต่เพลงลอยมาเพลงก็เพลง เพลงคนเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่
อยู่
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ว้าย เขาเปิดม่วน
<laughs> ผักกระเดาอยู่ประเทศนอกนี่แพงแพงแพงได้บ่แม่นมัดละ200พุ่นติ
วายบ่ว่าแล้ว
200 บาทไทย
แต่ก็บ่แม่
สามยอด
นว่าสิส่งออกไปขายได้ง่ายๆเด้
ขึ้นเรือจะขึ้นเครื่องบิน
ตรวจบักชนิดว่าให้ปลอดสารพุ่นเด้
นะ
ครับ
ไป
จังซั่นสิแพงได้จังได๋ค่าเครื่องอีกเนาะ
ตอพุ่นบ่ถึงติอายดอ
โอ้ย
โอ้ยนอ
เอาไม้มามันบ่ถึงอีหลีมันเหียน
บ่ <laughs>
ขามันเหียนเนี่ย บ่แฮงบ่ได้เพิ่นสิฮู้
เอออีกน้อยๆเองเออนั่นมันสิเกินเอื้อมติ อุ้ย
อุ่น
ผาดมาเลย
เอา
อุ้ยข้างใส่หัวข่อย ผาดก็จะแม่นจงใจผาด ล่มมาเออนั่นเออนั่นคือเรื่องงาสนายอ่ะเออนั่น เอ้ย
โอ้ย
กินเบิดนี้นะ จิเมโตไต
ตับเขียวพุ่นแล้ว
<laughs> นั่นนะมือ
อันนี้เอาย่ำใดก็ได้
โอ้ยเฝ้าเอาทอ เอาสนั่นก็พ่อบ่ต้องเอาหลาย
นะ
เออ
เต็มตานี่นะ
เฝ้าเอาเจ้าของเราไปขายใส่กรอกอยู่งานกีฬาโรงเรียน
<laughs> แล้ว15 วัน
เออ แล้ว
เอาพี่น้องอย่าบอกเด้อว่ามาเอาอันผักกระเดาเจไหม บ่ได้แท้อู้ยเจยตัวนี้ติ โอ้ยเจยติ
คลิปสาวเจยนี่เองเราบ่เคยว่าอีเจยเราว่าสาวเจย
เออเว้าหยอกเว้าม่วน
แล้วได้กบแล้วก็ได้ผักแล้วค่ะพี่น้องปะไปเฮือน
อ่ะครบสูตรแล้วครับ
ไปเฮือนเจ้าของมาพอดี <laughs> บ่สนภาไทย
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไป
พอกันไหมคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวไปสรุปกบนำอยู่ภาเฮือนเพราะว่ามื้อนี้แลลบไปลบมาแลลงทงไป
มีงานกีฬาครับอีก2 มื้อพุ่น
สองมือคันนั้นคันเขาเตะแต่เช้าก็สิไปภาคบ่ายจังซี่นะ
ก็คาดว่า
คันเขาเตะภาคบ่ายก็สิไปหาแต่เช้าจังซี่แหม
บ้านเฮาได้ชิงอยู่
แม่นกบก็ได้เขียดก็ได้อยู่ดอกพอได้กินได้อยากอยู่ไป เฮือนแล้วค่ะพี่น้อง โชคกะตา ไงเบิดแล้วความถอดเสื้อออกหนาว
ถอดเสื้อขนเหลื่อมเมาเลยอะโซ้
โอ จะแม่นมันดูด
มาไปลูกไป
อัปเดต
มุนหมดดินี่ย้อนสองคนนี่แหละ ย้อนเด็กน้อยสองตัว
<laughs> ตะไคร่มันเบิดมันแลนกัดแลนหยอกกัน กะตาน้ำโชค
นั่น
ไปขึ้นเฮือน
อุ้ย
หยัง คุยงูเต็มขาเจ้าเลยนั่น
สมพอว่าเป็นเดียด
<laughs> ตา
เบิ่งลูกมึง
ไอ้โชคก็ขี้โกงตาก็ขี้โกง สรุปยอดกบเขียดมื้อนี้ หมานอยู่พูนพอได้หมกพูนค่ะพี่น้อง ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ กระเดากระไดเจียว